มันจะมีบาร์ ล็อกอินข้างในครับตีให้สุด เนี่ยแบบนี้ ตีสุดมันจะเข้าไป ข้างในเลย
ช่วยแล้ว อืมถึงแล้ว
ใจนี่บ่ เลิกแล้วฝั่งนี้เอาแต่ฝั่งนี้ลงนะ
เนี่ย
อืม โอเค
พอแล้วบ่ เออตามหลักนะ
อืม
อืมตามละ
จำแล้ว
อืมพอละ
ดังปก นี่จังหน่อยเห็นนะ
บ่
อืม โอเค พูดอันนี้ออก
ตัวแรกมาออกมาใส่เลย นี่บ่
อ่าน้ำยาอันนั้นมาล้างน้ำยา S S P ซื้อมาแล้ว โหดีแท้เลย เบิ่งพ่อแย่นะเอ็ดพ่อแย่ยางทองนะ โอ้ขี้ดินเนาะขี้ดินเฮาอยู่นี่ได้เลยวะ
เลิกแล้ว เออชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา
อืม
โอ้ไม่รู้มันจะลงไหน
อะไรตีเอาเปาะมันตีบ่ เอาแค่โค้งตีเขาได้บ่มีได้แน่นอน
เป็นแผล เป็นแผล เนี่ยเอามือคนนั่นเนี่ย
ไม่ต้องตีพร้อมเดียวเพราะว่าสองฝั่งเลย โอ้ลงอยู่นี่
แต่ก็บอกไว้แผลเส้นนี้เนาะ
แกนี่พ่อแกนี่ อืม เออนั่นแหละ ต้องคอยพี่ทั้งทั้งมือนี่
มาคัดกันคนนั้นยังเข้าได้อยู่น้ำเข้าดันเลยได้ น้ำที่กินที่สายครบหมด
ที่ดินเฮาเลย มันหลุดดีเฟืองอันนี้นะ
อืม
เฟืองเฟืองหลุด
รุดมาเลยนะ เอาไปจอกก็บอกไว้ไผ่บ่
มันลงอยู่ได้เหรอ
บ่
ตอนนี้ว่าตีซอยวะ ตีบุรอัน
บอกไว้ไผ่มีอยู่เดี๋ยวหาบอกไผ่ก่อน สัวปากเลย ไปป่า
ไปเปล่าๆบ่
อะไรวะนี่ อะไรวะ
โจ้
แปลก
เอาอันนี้อันนี้เอามา
ไม่มีแล้วสกปรกว่ะ
ตีตีตีผู้ละฟะผู้ละแจมาแล้วก็ตีซอย เดี๋ยวเอากล้องอันนี้ออกก่อน
เนี่ยเลย
เอาก้อนที่นึงเลย
ลองรู้หันได้บ่นี่ โอ้
ตามบ้าอะไร มันบ้าดิ อืมได้
เอาพอดีนึงบ่
เออก้อนนี้
อืม มันจะสร้างเธอ โอ้มีไฟฟ้าพร้อมเดี๋ยวนี้ อะไรก็รอผม โอ้จะเข้าได้ก็บ่เข้าเนาะ เสือ กินหัวมึงเอ้ย เกือบได้อยู่นะธรรมดามัน เอาเลยทั้งนั้น เอาคนละมุม
อ๋อลงจำนี้
เอาละ มาเท่านั้นแล้ว
มีเจ็บเด้
มาเท่านั้นได้
มีมีมีลงเจ็บพูดเลย ได้นี้เนาะ
ไม่เท่านี้กันนี่นี่ โอ้มันศิลปินได้บ่เนาะ
มันคือลงมีจำครับพูดเนาะ
ธรรมดามันเจ็บกว่านี้ได้ มันมันกึ่งมีคือเก่า
มันคือคือเก่าเนาะ
อืม ไม่เป็นไรใส่ไปเลย
เช็คก่อนวะ
กึ่งไม่เหมือนเดิม
อ่ะ
ลูกปืนมาป่ะนี่
ต้องขี้ดิน
ยำดอกมันรถไถดิน รถไถดิน เห็นแล้วแล้วก็เขาจะบ่ไปรับจ้างอยู่บัดนี้เนาะ มันได้ปานเทปะ
<laughs> มันซ่อมมันเจ้าบ่ตอนนั้นกะ
เออเพราะอะไร นี่ไปสิเลยตอนนี้ไปสิเลยมันก็มีคักแล้วมั้ย มันหาผมไปเฮ็ดผู้อื่นแต่มันอุ่นข่อยได้เลย ลูกเพิ่นมาอยู่บ้านคนยังเอามาพี่ จะบ่อยู่พุ่นจะจะมาแนวนำข่อยได้ แก่มาแล้วข่อย
เนี่ยก็เอาอัน อันนี้ได้อยู่เหรอ
ได้ดึงเอารถแหละ
มันพูดอันขี้นี่ยังไงเลย
มันเฮานี่แล้วลูกปืนมีหูตัวประกอบครับก็งงอยู่ครับเนี่ย ไม่ได้มองเฮามันเฮานี่ได้เหรอ
มันก็เอาเฮาทีละน้อยก่อนแล้วทีแรก
เฮานี่สุดท้ายแล้วสันมีได้หูเฮานี่นะ โอเค บางบางรุ่นมีหูเฮาอยู่
มันเอา ว่าอันมันเลี้ยงมาแล้วนี่ มันเลี้ยงมาแล้วก็มันก็กินโคลใช่แล้วนี่ เฮาได้ได้ จะขึ้นฟ้าเอาอยู่บ่
มีบางรุ่นมีเอ็ดเอ็ดแหว่งบันนี้อยู่ อันนี้มีได้แหว่งเลยนะไม่ได้สักแหว่งได้นี่
มันอันนั้นมัน
ตอนเอาเอาเอา
มันเธออัน มันเอาลูกปืนนะหลายๆหน่วยเรามาเลี้ยงจุ่มใส่น้ำเดียวคือๆเดียวนี่ มันก็เลยเป็นช่องว่างอยู่นี่มันก็เลยป้อนเฮาใจ พอมันดันลูกปืนทางอ้อเลย มันก็แน่นมันนี่นั่น เฮามีได้
มีบางรุ่นมีเอ็ดหูเฮาอยู่ในสองอัน
ตอนมันเลี้ยงมันก็เอาคนนั่นเลี้ยงเอานะ
เออ
เอาคนนี่แหละเลี้ยงเฮา
มีเด้มันเฮานี่
แต่ว่ายามมันอากนะมันเอาเครื่องอากเอาอากตรงนี้นะ อากเตเปอร์นะ
อ๋อ กดชึกอ่ะชึกอ่ะติ เอามันเอาลูกปืนเฮานี่ซะก่อนบ่นี่นะยังอาง
เออมันปืนเฮาตะก่อนอย่างอาก
มันมาอยู่เนาะมันอาจจะมีทันอางบ่อยู่อยู่เพื่ออยู่มันแล้วก็ตุบกับเฮาเลยเนาะ มันอยู่เนาะ ยำยำนะอันนี้อางได้อันนี้
ยำเอาบ่
ตึมมาเดี๋ยวแล้วรู้ อันนี้ยำมันมันอยู่ตรงไหนคนตรงนั้นบ้าน มันคิดมาได้ได สมกร ส่วนจดหมายมาหาอยู่มันซื้อไปแล้วบ้านซื้อ ว่าผมจะเฮ็ดได้สามปีได้ได้ครับว่าเฮ็ดจะได้จะบ่นำผมนี่ คือผมตายลูกเขาบ่ทราบมันสิบ่เป็นหนี้หลายล้านซะบ่ว่า ได้สิเฮ็ดให้บ่ให้บ่ให้ไปนำแล้วว่า ให้ไปนำอยู่ได้การมาที่การมาหานี่แหล้วไผก็บ่อยู่เฮือนว่า เจ้าเรียนจบแล้วเขาก็ไปไผไปมันหมดแล้วเด้ว่า แจ้งหลายรอบแล้วคราวนั้นเธอเธอก็ ต้องมารายงานตัวเอา เพื่อนดูรายงานเขาลงไปรายงานเพื่อนลืมเลย แต่นั้นเป็นหนี้สรรพากรสี่ร้อยล้านเลย เขาเอาซื้อเพิ่นไปเป็นบริษัท
ซื้อเป็นบริษัทดิ
อ่าซื้อเพิ่นเป็นบริษัทเขาส่งมาผมเสียอยู่ผมผมไม่เห็นแล้ววะ เพราะนั้นเป็นโทษเด้หว่านี่ เอาทางในเลยตรงนั้นก็ได้น้อยเนาะ
ทางเรือก็ได้
ไม่พอละ เฮ้ยคะแนนเถอะ เออตัวไป พัน